ทางทีมงานนักข่าวเดี๋ยวอันนี้อาเจียจากร้อยเอ็ดขายอะไหล่ยนต์อยู่ที่หน้าบขส
ครับ
มากราบนมัสการหาพระอาจารย์เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะครับ
โอ้จำได้เลยจำได้
เป็นครั้งที่สองครับครับ
ครั้งที่สองนะครับอนุโมทนานะ
ครับ
ครับ
ครับ ได้บุญได้กุศล
สาธุ
เอาเก้าอี้มา ทำพิธีไปแล้วหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ตอนเย็นมีอีกหนึ่งรอบ มีสอดให้พักนะครับ แค่แป๊บเดียว
แค่แป๊บเดียว
ทุกอย่างมันเหมือนหายไปในตา
เหมือนฝัน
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 ยิ่งกว่าความฝัน
นะ โอเค
นะ อายมเป็นยังไงถึงได้มาเล่าให้ นักข่าวฟัง
คือได้ยินว่าวันที่29มีพิธีต่างๆจะบวงสรวงอะไรสักอย่าง เราคิดว่าอย่างนั้นคงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่
ครับ
เราถึงได้มาวันนี้
ครับ
ครับผมครับ
แล้วคุณพ่อมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งนะครับมาสองครั้ง
มาสองครั้งครั้งแรกก็คือตอนไหนครับ
ก็วันที่26น่าจะเป็นวันอาทิตย์26
26ที่ผ่านมานี้
ที่ผ่านมานี่เอง
อืม ก็วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็มาอีกเป็นครั้งที่สอง
อืม
เพราะว่าจะมีการบวงสรวง
ครับ
เราต้องมาให้ได้
ก็เลยอยากมาชมบารมีท่านว่า
อ๋อ
ท่านจะทำยังไง เพราะเราไม่เคยเห็นก็เลย
เราไม่เคยเห็น
ค่ะ ก็เลยอยากมาชมบารมีท่านทำ
อืม
ผมอยากมาดู
แล้วคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยรู้จักที่นี่จากไหนครับ
เออ
อ๋อดูในเฟซดูใน YouTube อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> โอ้
FC ของใคร
FC นี่แหละดูอยู่
ชื่ออะไรเอานี่เขาช่องอะไรเอาเนี่ย
อ๋อ
เขาช่องอะไรเอา
ป้าเปิดเจอที่ไหน
เจอ
ครับ
ของโยมช่องอะไรนะ
ของพี่นิวครับพี่นิวสุรินทร์ไทยแลนด์ครับ
พีนิวสุรินไทยแลนด์
พี่นิว โอ
แล้วก็
้
แล้ว
คนกับช้างแล้วก็อะไรของโยม
ครับ อ่า
จำหน้าได้
คนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ทีวี
ก็เดินทางมา ก่อนหน้านี้คุณแม่ที่เดินทางมาคุณแม่ได้ตัวเลขอะไรไปยังครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้จากพระอาจารย์นี่แหละ
พอที่จะบอกได้ไหมครับ
ไม่บอก
<laughs>
ไม่บอก
แต่ผมว่าน่าจะบอกได้นะ
ต้องถึงวันนี้ก่อนถึงจะบอกได้
<laughs>
ต้องวันนี้ก่อน
ต้องวันให้ก่อน
ต้องวันนี้ก่อน
ครับ
วันนี้ก่อน
อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเป็นได้
อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงต้องรอใกล้ๆวัน
ต้องรอก่อนนะ
อืม
ครับเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ โอเคโอเคครับ
ครับ
ปลื้มใจ
วันนี้เดี๋ยวจะมารอดู
ครับผม
การบวงสรวงแล้วก็คือการมอบใช่ไหม
มอบต้นตะเคียนทอง
มอบต้นตะเคียน
มอบต้นตะเคียน
พระอาจารย์ทองจะพระอาจารย์จะถวาย
อะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ
ก็นิ่งขึ้นมาเด้อ นิ่งนิ่งโลดลูกหลานบ่จักจับเอาดอกไหน บ้านนั้น
เอาจังซี่ ถือกะถือบ่ถือครับมันบ่ถือแม่นเพิ่นให้บ่คิวผู้ใดนิ่งแล้วก็เอาเลยนิ่งนิ่งตัวนิ่งอยู่นี่มี35 28 20มีแค่นั้นตัวมันนิ่งอ่ะตัวนิ่งมีแค่นั้นมีนิ่ง3ตัว จำเอา ตัวนิ่งมี35 28 20ตัวนิ่งนะ ตัวมันนิ่ง วันนี้เลขตัวเกิดอยู่แขนเขาบ่มีเลขเกิดอยู่แขนเขา4บ่มี40บ่มี ตัวที่เขาเกิดที่แขนสีแดงๆ มันมี35ตัวนิ่งอ่ะมี35 20 28ตัวมันนิ่งแล้วตัวมันนิ่งอยู่นะอยู่นี่นะ นิ่งแล้วนิ่งมีนิ่ง28 35 20ตัวมันนิ่ง แต่ว่ามันเป็นจุดเป็นจุดเป็นซุ่มมันซุ่มอยู่ซุ่มอยู่นี่ที่แรกมี28 35มันยังมี35อยู่นี่แล้วก็มีเลข2เด็ดอยู่นี่มันนี่มันมี20อยู่02อยู่นี่มัน02อยู่จุดนี้มันนี่มันสิมีมันนี่มันสิเป็น นั่นขนาดทำนี่เห็นบ่ ขนาดเขาบอกทำนี่มันยังเฟียแล้วเขาบอกว่าเลขอยู่แขนเขามี40มีออก40เลยมันมันคือ40เลยมัน เขาบอกว่าเลขอยู่แขนเขาว่า40บ่มีมันนี่มันขึ้น40เลยมั้ง
ลุงก็ว่า
อย่างบอกปั๊บขึ้นมาปั๊บมันมาเห็นน่ะ ให้ตัวที่เป็นสิไว้ว่าสิซื้อบ่ไหวติ เพราะถ้าเขาบอกเรื่อง40ปั๊บเอา40มาขึ้นให้เขาเบิ่ง อีหยัง
จะไหนแล้วพ่อใหญ่เฮ็ดจะไหนบัด พ่อใหญ่ว่าจัง
นี่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่40เห็นบ่นี่ นี่ว่าข่อยบ่แม่นบ่แม่นแม่นแม่นนี่เห็นบ่นี่40 46เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เป็น40อะไรเป็น46อะไรเห็นบ่นี่ เรียก4ปิ้นหาพุ่นน่ะเรียก4จังเสียจังเสียจังเสียเนี่ยเรียก4กับเรียก0มันนี่เรียก0เรียก4บัดพอจะคอยบอกว่าหันว่า เลขอ๋อแขนเขาบ่มี40มาขึ้น40เห็นบ่มันขึ้น40
เอาให้นิ่งเลยลูกเอาให้นิ่ง
เอาให้นิ่งๆแม่จะแต่ว่าตัวไปหลายตัวเลยแม่ตัวละตัวลูกหลานที่น้ำพันสิเนาะ เราสินำท่านติบ่เนาะ
บ่มีเงินหลายตัวบ่มีแรง
มันหลายตัวบ่ได้ดอกต้องหลายตัว วันนี้เพิ่นก็เลยว่าบัดหมู่มึงยังโสกันได้กูสิโสบ่ได้ติเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าบัดหมู่มึงคือโสกันได้ว่าต้นนี้บัดกูสิ บอกเขามึงเลข2ก็ปิ้นทองขึ้นฟ้าอยู่หม่องเก่าเลยคือว่าหม่องเก่า มาปิ้นหลังปิ้นหัวลงล่างเลข2ปิ้นหัวลงล่างเป็นเลขอีหยัง
ปิ้นหัวลง
เลข2สิปิ้นหัวลงมันปิ้นหัวลงมาข้างล่าง มาเขาอยู่ในบัวเก่าเลย
ปิ้นหัวลงล่างเป็นเลข
ตะกี้เป็นเลข2อยู่ปิ้นหัวขึ้นฟ้าบัดนี้ปิ้นหัวลงล่าง
อันสองปิ้นหัวลงเป็นเลขห้า
เป็นเลขห้าเป็นเลขหยัง
ปิ้นหัวลงปิ้นหัวลง
นี่มาเบิ่งว่านี่เจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ยเบิ่งกันนี่จุดจุ่มนี่ล่ะนี่จุดจุ่มนี่ล่ะนี่จุ่มนี่นี่จุดจุ่มนี่จุ่มนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม208อยู่บ่องคูณ208มันมีเลข208
สามตัวนะพ่อใหญ่เนาะ
เอามันยังพี่น้องคนย้อนครับเจ้าพี่น้องสิล่อง3ตัวไก่ล่องเบิ่ง028 820อยู่นี่ล่ะก็คัน2 2ตัวก็ซื้อเบิ่ง35
พ่อใหญ่คือเมื่อยแล้ว
อยู่นี่
ฉันก็เห็นบ่นี่คักแต่พ่อใหญ่ นี่สองนี่ห้า
นั่นแหละมันมาจับกลุ่มมันมาจับกลุ่มนี่นำกันนะนี่เห็นมันตัวนี้เห็นมัน
อันนี้เป็น35บ่
เออนี่มันหลายแต่หลายเบิ่งปากกาเบิ่งปากกาเบิ่งปากกามันนี่ปากกามันนี่เบิ่ง นี่เห็นบ่นี่นี่มันจุ่มนี่เห็นบ่นี่
ถูกเห็นชัด
นี่ตัวเลขข้างนี้มันคือเป็นชัดเป็นชัดเลยดำเลยนี่ตัวเลข
ตัวไหน
ตัวไหน
เย้
ตัวนี้มันเป็น208 25แต่ว่าเลข2ตัว2ปินทองฟ้าขึ้นตุนอยู่นี่
สาธุ ลูกหลานจะมาทำบุญนำเด้ออย่าให้ไปหลายตัวเด้อ
เจ้าแม่บุญตา
เจ้าแม่บุญตาตีคำนี้เป็นเขาฟัน
เจ้าแม่บุญตาสิครับเพียงตาเจ้าแม่เพียงตา
เอาปากกระดาษแล้วก็เขียนผู้ใดมักซื้อเลยหลายตัว ซื้อมึงเลยห้าตัว ขนาดกูยังบอกกันหลายตัวแบบกูจะบอกว่าได้ดิ นี่
ไงตาวตีเจ้าแม่แพงตา
ขอเจ้าแม่
ตรงหน่อยค่ะ
ตัวเดียวเลยจ้ะ ตัวเดียวลูกหลานมันมีเงินหลาย ตัวเดียวเลย ลูกหลานขอตัวเดียว
ขอบอกลูกบอกหลาน
เพิ่นเครียดเพิ่นมาอยู่ผู้เดียวเพิ่น มาอยู่ผู้เดียวเพิ่นเครียด
ตัวเดียวให้
โอ้คนมาอยู่ผู้เดียว
เงิน
มาอยู่คนเดียวยังคือบ่ไปไว้นำหมู่เพิ่น
อ๋อมันก็เครียด
ตัวเดียวแม่แม่
อ๋อเจ้าแม่แพงตาคนเครียดคนมาอยู่
เงินหลายนั่น
อยู่คนเดียว
ขอตัวเดียวดอกขอตัวเดียว
อย่าให้เปลี่ยนเด้อค่ะนิ่งๆเด้อค่ะอาจารย์ โตดโปรดอยู่ปุ่นล่ะค่ะ
ไปโปรดลูกโปรดหลานตัว จะให้หลายโตไม่น้อยหลายโตคือมีเงินซื้อตี ให้โตเดียวจบเลย
528นี่กลุ่มนี้เห็นไหมนี่กลุ่มนี้เป็น528นี่เห็นมั้เนี่ยเห็นมั้เนี่ย เออนั่นละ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 528เออนั่นละนั่นละนั่นละนี่เลข5เบิ้งสี่บอกนี่เลข5นี่เลข2นี่เลข8เอานี่อันนี้528อันยุคกลุ่มนี่528บอกยังไงบอกยังไงนี่ขอนอยู่กลุ่มนี้อยู่เรื่องแม่สันนี่มันมีเลขเท่านี้ล่ะมี2มี5มี8มี0มีเท่านี้ล่ะบ่มี7 7บ่มี9บ่มี4บ่มี6บ่มี บอกยังไงแต่ขอนนี่นะมันมีแค่นั้นเลขมันบ่มีมันเกี่ยวมีตั้งแต่2มีแต่5แต่8แต่0อยู่เนี่ยทำนี่ล่ะ
มี3บ่
9บ่มี3 3มี0มี3มี2มี8มี5มี บ่มี4บ่มี9บ่มี6บ่มีนี่บ่มี1บ่มี มี0มี5มี3มี2มี8 4 6 7 4 6 7 1บ่มี
มาเด้อ นิ่งๆโลดร้านโลดจังจับเอาดอกไม้
เอาจังซี่ ถือกะถือบ่ถือครับมันบ่ถือแม่นเพิ่นให้บ่คิวผู้ใดนิ่งแล้วก็เอาเลยนิ่งนิ่งตัวนิ่งอยู่นี่มี35 28 20มีแค่นั้นตัวมันนิ่งอ่ะตัวนิ่งมีแค่นั้นมีนิ่ง3ตัว จำเอา ตัวนิ่งมี35 28 20ตัวนิ่งนะ ตัวมันนิ่ง วันนี้เลขตัวเกิดอยู่แขนก็บ่มีเลขเกิดอยู่แขนก็4บ่มี4 0บ่มี ตัวที่เขาเกิดที่แขนสีแดงๆบ่มี
แค่ปากบดซื่อๆ มันเป็นรอยเฉยๆ
หลายตัว ซื้อเพิ่งเลยครับคือว่าซื้อหลายตัวซื้อตัวนี้เด้อ คันผู้ใดลังคนก็ซื้อตัวเดียวเด้ผู้ลังคนซื้อตัวเดียวข่อยก็เป็นคนวิเศษที่สุดแต่ว่าข่อยสามารถรู้ได้ว่าอีหยังเป็นอีหยังมัน
ปากกาบ่ออกขอปากกาใหม่นะครับ
เดี๋ยวมันนี่เด้อนี่มันข้าพเจ้ามักซื้อผู้เจ้าซื้อเลขสาลาโตก็ซื้อ ให้ซื้อเสียงมึง35 35แล้วก็เลข3ตัวคือ
820
กุ้มกลับไปก็มากลับไปมา
ตัวไหนตัวไหนเนี่ยครับ
35กับ820แล้วก็20
35820แล้วก็20
ตัวนิ่งนี่นี่เด้คันเพิ่นให้คิวคันนิ่งนี่เด้ที่แรกเพิ่นก็ต้องการว่าหมู่มึงเห็นเขาว่ามีตู้มีเทียนติเขาเห็นตู้เทียนมาแล้วมันก็บอกจังซั่น
เพิ่นเห็นหมู่เฮานบมือสางหลัง
กาจะเพิ่มไปซื้อหลายซื้อฟังเมื่อก่อนหามันหามันตัวเขาเพิ่น
35 820 20เนาะ
เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นว่าน้อยใจเพิ่นว่ามีคนมาย่างโขมย่างให้เพิ่นบ่ได้อยู่ในหมู่เพิ่นเครียดว่าบ่ได้อยู่ในหมู่เอาง่ายๆฮะ
เสียออกเลยแม่นบ่
มือเศร้าคนหลายได้มือเศร้า
แม่นบ่
เครียดว่าบ่ได้อยู่ในหมู่
อ๋อ
บ่ได้อยู่น้ำหมู่
เพิ่นเครียดว่าบ่ได้อยู่ในหมู่ ทางคณะว่าเขามาทางเทที่แรกเขาก็บอกว่ามึงไม่ถูกมีเทียนติ
เออเพิ่นว่า
มึงหาถูกเทียนมาว่า
หาถูกเทียนบ่ได้ยิบขันหายเพิ่น
เพิ่นระบุฮอดว่าให้เฮาเทียนหาถูกหา เจ้าจะมาจากดอก
ขันหาละเนาะ
เฮาหา
มาที่แรกก็มีถูกมีเทียนนะ
แค่ดอกไม้เพิ่นวาสนาขันหา
ก็บ่ฮู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้แล้วมีให้เขาความมือจ้ะแม่เอ้ยบ่ฮู้
เพิ่นก็ว่าอายุเพิ่นบ่ทันหลายคือกัน
จริง
อายุเพิ่นบ่ทันหลาย บ่ทันถึง100ปีบ่ทันถึง100ปีเลย บ่ทันถึง100ปี เพิ่นก็บ่แน่นอนว่าเพิ่นสิศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์กันเพิ่นว่าอายุบ่ทันหลาย คือพวกผีสางข้างไร่นี่ถ้าอายุบ่ถึง100ปีบ่ทันศักดิ์สิทธิ์เด้ ผีสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือแค่หลอกแค่หลอนซื่อเฮ็ดบ่สามารถเฮ็ดให้คนตายได้ ถ้าผีแต่เก่าแต่แก่เฮ็ดสามารถให้คนตายได้เว้าง่ายเว้าง่ายเกินผีก็บ่มีเว้ายากเกินผีก็บ่มี
แดงคือเลย
เอาครับนี่ก็นี่คือ35เด้อ35 20 28
352028
นั่นล่ะ
เจ้าแม่เพียงตาเนาะ
กลุ่มทีนึงว่า
เจ้าแม่เพียงตา
มี0มี8
3520
แต่ว่ากลุ่มที่เรียก
เจ้าแม่แพงตา
มี3มี5
เจ้าแม่แพงตา
แต่ว่ามันอยู่เป็นจุดเป็นจุดที่แรกมันอยู่เลขเดียวคือเลข2มันอยู่
เจ้าแม่แพงตานะครับ ให้
มันมี
35
แต่ว่าใน
20
เขาบ่ต้องเกี่ยวกับ4เกี่ยวกับ6กับ9กับอย่าง
เพิ่นนอนอยู่นี่เด้มาอุ้ยมันเป็น
มีแค่นี้
ยาวกว่าหมู่นำ กันยังบ่อยากไปอยู่
เจ้าพระเจ้า
อยากไปบ่
บ่อยากไป
เกี่ยวกับก้มฝังอย่างเจ้ามักเลขไหนไปเกี่ยวกับ
ถ้าสิไปเพิ่นตี
ถ้าเกี่ยวกับมือมันเป็นเลขตายเลย
สองพี่น้องเรียกกัน ขอจะไหนยังบ่
การที่ท่านมันไม่ได้บอกว่าให้เพิ่นให้มาดิ
ครับนี่คือต้นตะเคียนนะครับ เจ้าแม่แพงตานะครับ
ได้เป็นเด็กดัง ให้เต้าให้สามารถออกได้ถ้าบ่ให้เป็นเด็กดัง
ให้ คุณตานะครับ มองเห็นว่าเป็นเลข
ถ้ามันดังเขา
3520 นะครับ
บ่ให้ไปซ้ำกับเลขดังเขา ลังเทีย